อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ กัดอยู่นะครับเมื่อกี้ครับ กัดไม่โดนเป็นเดียว ครับตัวนี้จะใช้หนูตัวนี้นะครับ หนูจ๊วดของน้ารันนะครับ พอดีเมื่อกี้กัดมันกัดไม่โดนครับ ลองดูครับ อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับ หมายแรกได้เรื่องเลยครับ หนูจ๊วดครับ หมายแรกได้เรื่องเลยครับ หนูจ๊วดน้ารันครับ ดูครับ หนูจ๊วดน้ารันครับ นี่ หนูจ๊วดน้ารันครับ ตีไปไม้เดียวได้เรื่องเลยครับ ไซส์สวยครับ หมายนี้เลยครับหมาย นา เกี่ยวข้าวใหม่ๆครับ นี่ดูครับ ไซส์ใหญ่อยู่ครับประมาณ ห้าหกขีดครับ หนูจ๊วดน้ารันหนูจ๊วดน้ารันสุดยอด